นี้นะคะเราจะพาไปอัปเดตดอนหอยหลอดค่ะ ก่อนที่จะไปอัปเดตตลาดสินค้าของดอนหอยหลอดนะคะ และจุดชมวิวนะคะ เราจะพาคุณไปที่จุดสักการะนะคะของเสด็จเตี่ยค่ะ หรือที่เราเรียกว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เป็นจุดแรกที่เราควรทำก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยไปเดินช้อปปิ้งไปเดินชมสวนกันค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงก็จะมีจุดที่ให้เราทำบุญนะคะ เอาธูปเทียน แล้วที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมนะคะ เราต้องบูชาด้วยดอกกุหลาบสีแดงค่ะ ท่านชอบดอกกุหลาบสีแดงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปขอพรกันค่ะ ขอพรเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดทองนะคะ ไปค่ะ เราไปช้อปปิ้งกันนะคะ อันนี้เป็นตลาดของวันนี้นะคะ เป็นวันธรรมดานะคะ วันนี้เราจะไปดูนะคะ ว่ามีร้านค้าที่ไหนเปิดบ้างนะคะ ค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Hi ทุกคนวันนี้เราแวะดอนหอยหลอดนะคะ จะพาไปสำรวจดอนหอยหลอด กันว่ามีอะไรกินบ้าง ก่อนที่จะไป camping เย็นนี้ไปค่ะ
เมื่อเราเดินเข้ามาในตลาดนะคะ อย่างที่เห็นกันเลยว่าแผงค่อนข้างที่จะโล่งนะคะ ในช่วงท้ายๆของตลาด แต่ก็ยังมีบางร้านที่ขายนะคะ มีอาหารทะเล มีปลาทูนึ่งนะคะ มีกุ้งเผาค่ะ ยำไข่แมงดานะคะ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ แล้วก็ยำต่างๆ ซึ่งเราก็สามารถเลยนะคะ เลือกซื้อได้เลยที่นี่ มีปูม้านึ่งด้วยนะคะ จะบอกว่าราคาที่นี่นะคะ ในวันธรรมดาก็ไม่แพงเลยนะคะ ที่เราไปซื้อนะคะ
ปลาแมงดา น่ากินมากแมงดาเธอ
ไปค่ะเพื่อนๆไปเดินชมตลาดพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างค่ะ
ของกินเยอะมากเลย ตลาดวันศุกร์
เปิดเพลงสดรูปใหม่ๆได้นะคะ
มีของ ฝั่งนู้นขออนุญาตถ่ายนะคะ
ตัวเดียวครับ
โอ้ยดูแมงดา
กินกันสองคนแต่จะกินหลายอย่างไม่หมด
อันนี้ไปถึงก็ทำได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่ามันทำให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ
เอาแงะลงเงินเนี่ย
ใช่เลยเราจะเผา
เดี๋ยวจะไม่เห็นไข่แมงดาพี่เขาชัดๆ ไข่เน้น tent
แกะให้แล้วด้วย
เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบ
ปูใบนะ แต่เราซื้อปูม้ามาแล้ว เราก็เลยลองปูใบที่เป็นตัวก่อน อ๋อ
เดี๋ยวเราลองกินดูพอดีซื้อที่เมืองครับ
หนูเอาถ้วยหนึ่งค่ะ อ่าอ่า
เท่าไหร่ครับ ปลาทูไหมปลาแช่ ซื้อปลาทูหน่อย
เราซื้อปลาทูเสร็จนะคะ เราก็เดินข้ามถนนไปร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงข้ามค่ะ ไปดูค่ะว่าร้านนี้ให้เยอะขนาด
อ้าว
โอ้เราจะกินหมดไหมเนี่ยดูกะเพรา
ไหน
ทำอะไรเรากินสองใบก็ได้
ดูดู ดูปลาหมึกดูปลาหมึกเนี่ยนะคะชามละแปดสิบบาทดูให้มาสิ มันแกะยากนะแต่มันก็รสชาติดีอยู่นะหลังจากที่แอบชิมกันไปแล้ว
ก็ต้องนั่งกินขนชนิดหนึ่ง
อันนี้คือปูอะไรคะ
เนี่ยมีขน
ไหนดูดิ แต่ส่วนมากเขาจะกินก้างมันใช่ไหมที่มันแพง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเนื้อมันซึ่ง
พี่น้ำแข็งอีกแก้วหนึ่งนะคะ
ค่ะน้ำแข็งแปรค่ะความสด
จ้า
นะคะเรามาชิมความสดกัน
ปูม้า
สามห้าสามสองร้อยห้าบาทค่ะใส่บาทได้นะคะ
อืม
อ๋อ
ไหนลองชิมดิอร่อยจริง
อ่าชิมสิ
บอกสดสด
เราชิมให้ดูแล้วกันนะ เราสักหนึ่งอัน
อันนี้เต็มคำว่ะ
แล้วดูนะมีกระดอง นี่ กินตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยกระดองกินได้ ข้าวเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาทอิ่มมาก
มาก ไปครับ
ทุกคนข้ามถนนไปนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ รับรองราคาดีอร่อยค่ะ เราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่ได้แวะนะคะ เป็นตลาดโซนด้านในสุดค่ะ ว่ามีอะไรขายเหมือนกันไหมคะ ไปค่ะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ร้านค้าก็บางเบาเหมือนเดิม
ทาโร่ไหมอ่ะ
เดินไปจนสุดทางก็เปิดน้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องเลือกเอานะคะ เราก็แวะซื้อทาโร่สักนิดนึงค่ะ
เอาอะไรเอาทาโร่เหรอ
มีห้าสิบกับร้อยหนึ่ง
โอ้เยอะ
โอเค
คือทางผ่านใช่ไหม สถานีต่อไป
ที่ต่อไปริมทะเล
ไปเดินเล่นก่อนเนาะ เราจะพาไปชมวิวอะไรนะดอนหอยหลอดณปัจจุบันเขาบอกว่าที่นี่ทำใหม่สวยมาก
เดี๋ยวพาไปดูทะเลกัน
ไปไปดูทะเลดอนหอยหลอดกันจ้าไปข้างหน้าเลยจ้า ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วก็พามา เดิน ที่ริมทะเลหอยหลอด อากาศดีมากดีแบบสุดๆ นี่ขนาดแบบไม่ใช่ตอนเย็นเนาะถ้าตอนเย็นจะแบบว่าอากาศร่มเลยเขามีเสื่อให้บริการด้วยนะคะถ้าใครไม่มีอะไรมายี่สิบบาท นะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้าอีกแล้ว ไปไปดูข้างหน้ากัน
มาชมบรรยากาศช่วงกลางวันค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความร้อน แต่พอเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วทุกคน มันร่มเย็นแล้วมีลมพัดเย็นๆตลอดเลย เรียกว่าที่นี่นะ ฟินมากไม่ว่ากลางวันหรือช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายนะคะ เหมาะแต่การพักผ่อนมากเลย มุมเด็ดๆของที่นี่ก็มีหลายมุมมาก คนที่นี่นะคะ ก็นิยมมานั่งปูเสื่อนะคะ นั่งปิกนิกกัน ซึ่งมุมนี้นะทุกคนเราจะบอกว่าช่วงฤดูหนาวนกนางนวลเนี่ยเยอะมาก มาให้อาหารกันได้เลยค่ะ แล้วก็มาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆที่นี่ได้เลย มุมต่อไปก็ไม่แพ้กัน ก็ยังเป็นความร่มเงา มีความที่แบบน่ารักมาก ถ้าไทยมาดอนหอยหลอดนะ อย่าลืมทุกคนแวะมานั่งกินลมชมวิวกันตรงนี้นะคะ ทริปนี้นะคะเป็นทริปอัปเดตดอนหอยหลอดปีปัจจุบันนะคะ วันธรรมดาค่ะ อย่าลืมแวะมาสักการะบูชาเสด็จเตี่ย เดินช้อปปิ้งมาชมวิวมากินลมที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามตะมุตะมิกินเที่ยวนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำนะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำ BlockerT เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะพ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ Lazada Shopee นะจ๊ะ